หนึ่ง สอง สาม เรามาตรงนี้ครึ่งชั่วครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะหย่องเนาะ
ครับ
เออเราขออีกแบบ ขอเอาอีกนิดนึงอ่ะ
ทำอะไรทุกคนทำสเต็กหมู
อืมสเต็กหมูเป็นสันคอหมูนะทุกคนสันคอหมูติดมันเนาะ ก็เราปรุงด้วยอะไรอันนี้เป็น เอ่อซอเอ่อน้ำมันย่างอ่ะทุกคนน้ำมันย่างเป็นน้ำมันเอ่อย่างเหมือนบาร์บีคิวเราเนี่ยก็ใส่นิดหน่อยจ้ะทุกคน แล้วก็เป็นพริกไทยดำเป็นผงปรุงรสฝรั่งจ้ะอันนี้เป็นรวมเนาะหรือว่าใครจะทำบาร์บีคิวก็ใช้ผงนี้ได้เลยเนาะทุกคน ออริกาโน่ ทิมยันเนาะทุกคนอ่ะเราก็ไม่คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะไอ้ตัวนี้ภาษาไทยอ่ะเราไม่รู้ใครรู้บอกทีเนาะทุกคนเราปรุงรส
ไม่
ด้วยอันนี้เสร็จแล้วเราเติมนมเอ่อเติมนมจืดแล้วก็น้ำมันพืชคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักด้วย เอ่อเอาหมูลงไปคลุกแล้วก็หมักทิ้งไว้เนาะทุกคนก็จะเป็นสเต็กของเราสูตรไม่ตายตัวไม่เคยตายตัวทุกคนบางวันใส่บางวันไม่ใส่อะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่คนกินเลยแล้วแต่คนทำไม่ใช่แล้วแต่คนกินแล้วแต่คนทำจ้ะทุกคนเดี๋ยวไปย่างสเต็กกันจ้า โอเคทุกคน อ๋อยังไม่ร้อน ชิ้นมันใหญ่เติบอยู่ เอออันนี้เราทุบๆให้มันเออ ไอ้นี่หน่อยนะทุกคนหมูอะ เราทุบ ให้มันแบนหน่อย
ให้มัน
แบน
เป็นเบน
ประมาณนี้ทุกคน ก็ย่างไปจ้ะ
โอเคแม่คมแป๊บนึง Hvor mye mamma?
ตอนนี้ใช้ไฟอ่อน เอ่อ ค่อน เอ่อ ไฟกลางนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้ข้างในสุกหน่อยนึง ที่กดนี่เพราะอะไร เพราะว่า <laughs> ไอหมูมันคืนตัว <laughs> มันเป็นไอ้นี่ มันหด ก็เลยกดไว้ นี่เกิดประโยชน์มากทุกคนที่ซื้อมา น้ำมันไม่กระเด็นออกข้างนอก ก็ไม่เป็นไร กระเด็นก็ได้ไม่เป็นไร
ก็มันหอมมั้ง
ได้ยัง
คิดว่าได้แล้ว แอบด้านโอ้ได้แล้ว
อันนี้ชิ้นมันหนานิดนึงมันต้องใช้ไฟอ่อนๆนะทุกคน
ครับ เอ้าแม่นี้เหนื่อยกระเทียมบ่
นี่ครับ เดี๋ยวค่อยใส่
ดีมากครับ โอ้ ปาติโทโอ้โห
แต่ทุกคนเราก็คิดว่า มันได้แล้ว อืม ได้แล้ว เดี๋ยวลดไฟลงจ้ะ เพราะว่า ยังจะให้มันร้อนนิดหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะไปทอดเฟรนช์ฟรายจ้ะ ทางนู้นเนาะ อืม
Yeah! แม่ไม่เป็นโทษทุกคน เอ้า
ทอดเฟรนช์ฟราย
ทอดเฟรนช์ฟรายทุกคน
รอสเต็ก ทอดเฟรนช์ฟราย
ครับ
จะยำ ยำไอ้ ไอ้ปูอัดกับ
ไข่ดาว
ไอ้ไข่ดาว อันนี้คือน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไม่มีวิธีนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้จ้ะ รอเฟรนช์ฟรายนิดนึงก็
อันนี้ยาดูแลตอนตอนมั้ง
ฮะ
ยาดูแลได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยว
ได้แล้วก็ตักออกนะนะ
อืม อืม
เอาซักมาให้แม่หน่อยสีดำ
Sex. Mm. Varför hör du aldrig av dig?
อืม อืม ใส่เลย อืม ใส่เลย อืม Ser dig. Till skolan eller? Nej, jag har inte faktiskt dött på insidan.
ของหนุ่มๆเสร็จแล้วจ้าทุกคน
Wow.
ครับ
Absolut.
คุกเข่า ยำยำโอ้ยเฮียใส่ถ้วยหยองหรอปะ
ไม่เป็นไร
อืม สุดยอดบอ
ยำไข่ดาวปูอัดจ้า
ปูอัพ
อัด
ปูอัด
อัด
อัด
ไข่ดาวปูอัด
ร้อยถั่วบ่ไหม
โรยโรยถั่ว
ตัว
ถั่ว
ถั่วอย่างงี้ทุกคน
เสร็จเรียบร้อยไปยกยกทุกคนกินไป
Hoppa in du.
Mot mig, hoppa in.
Du kan ju börja med att hoppa in du. Kolla hur långt bak din stol är.
Ja, men jag har ju lite mage.
Ja, fan. Mm.
Det är liksom.
เถียงกันอยู่หันเลยเอาจ้าทุกคนกินข้าวแลงจ้ะ
อ้าวดวงเลยสตาร์ทนะอ้าวทุกคน
และไอตัวที่อันนี้หั่นให้
ไม่ใช่
Så förra gången också.
ใช่ใช่ใช่
Borde inte du vända tallriken så att man ser?
Jo, jag ska. Jag ska. ทุกคนข้างในอืม
โอเคไหมอะ
Mm.
โอเคเลย
นุ่มไหม
นุ่มครับ
Jag älskar stek.
นุ่ม
Mm, jag älskar stek.
Det får gott.
กินสเต็กหมูไปนะสเต็กเนื้อแม่ไม่ไม่ต้องกิน <laughs> แม่เหม็นสเต็กเนื้อไปกินที่ข้างนอกแล้วกันไหนได้กินข้าวข้างนอกก็ไปกินข้างนอกแล้วกันไม่ทำแล้วเนื้อที่บ้านจะตายให้ได้เลย
Mm.
อืม
Vad klart.
นั่งดีๆครับอย่านั่งตัวงอครับเม็ดชอบนั่งไอ้นี่
Jag är sugen på.
นี่ยังกันเยอะ
Men ja, du, om, om man ser en person som, som sitter bättre än dig mamma, då man också vill sitta så.
อืมอืม
Liksom. Mm, mm, mm.
อร่อยใช่ไหมอร่อยแบบกินได้ใช่ไหม
Mm.
อืม
ถ้าไม่จิ้มซอสล่ะแมทมันรสชาติมันยังไงเพราะตัวเองจิ้มซอสเนี่ยซอสของเขามันอร่อยอยู่แล้วไงลองไม่จิ้มซอสดูสิไอ้ต้องจิ้มไอ้ต้องต้องกินเฉพาะที่แม่หมักดูสิมันเป็นยังไง
จนแซ่บเลย
มันคือกันดอกเนาะอีหลีสั่นปะ
อืม
เอาทุกคนกินข้าวแม่กินซ้ำนี่แหละกินกับข้าวทุกคนนิดนึงไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ <laughs> ทำให้เขากินแล้วก็ไม่รู้จะกินตัวเองจะกินอะไร <laughs> ก็เลยยำไข่ดาวใส่ปูอัด
What?
ชิมดิอ่ะ
Ja.
ไข่ดาวปูอัดซ่อมหยิบเลยไม่ เป็นไร
Ska du ta en ปูอัด Ja, du vill ha en bok.
En bo.
ปูอัด
Alltså bo.
ปูปอปลาใช่ไหมแม่
ปอปลาปู
สระอู
อัด
Alltså, ta lite andra grejer också.
Ja, okej, nu börjar jag. อืม
Mm.
เป็นยังไง
Det gör det gott mamma.
ปูอัดอร่อยอะ
ครั้งแรกที่กินปูอัดที่บ้าน
ครั้งแรกที่กินปูอัดที่บ้าน
อือฮึ
ข้างนอกก็ไม่เคยกินครับ
เอ้ยซูชิว่ามันอยู่ในมันอยู่ในซูชิ
ซูชิเคย อ๋อ โอเค
อืม
อืม
Och jättebra med ägg samtidigt.
อืม
ไม่ทำเอง
ไข่ดาว
Mm.
ครับ
อืม
Ja, men eh, jag tog med ägg på en gång.
อืม
Och jättegott.
อร่อย
หัวหอมครับ
หัวหอมหัวหอมอร่อย
อืม
หัวหอมหอมอร่อยมันมันเข้ากับยำดีหัวหอมอ่ะอืม
ครับ
ให้เพื่อนกินไป
Dun, dun, dun.
กระยาน
ผมหยอง
ลูกบอกว่าผมหยอง <laughs> ปากดำคำเขียดอยู่แม่
ยองอีลี
กินข้าวกับยำ
กินข้าวกับยำ
อืมข้าวเยอะหยอง
ยำมัน หืม
ข้าวเยอะมาก
อ้าวแม่เป็นคนติดตัก
ตอนแรกเลยมันตักมันยำนี่ไม่มีอะไรเลยนะมีเออไม่มีอะไรไหนที่นี่คือไม่ได้ปรุงเครื่องเยอะเนาะมีพริกมีน้ำตาลมะพร้าวมีน้ำปลา มีมะนาวแค่นั้นทุกคนแล้วก็ใส่หัวหอมใส่ถั่วคั่วมะเขือเทศแล้วก็เออ
ผักชี
ผักชีอืมอร่อย
อืม
Va?
Kan du rekommendera en serie jag ska kolla på?
Ninjago.
<laughs> Nej, men
Sa du?
jag menar
Ninjago.
lite ungdomsdrama. Fast du gillar typ inte ungdomsdrama.
Ser. Ja.
Ja, det var det.
อะไร
Men
เฟรนช์ฟรายเหรอ
<laughs> Ja,
เฟรนช์ฟรายเหม็นเหมือนตดเหรอ
bror, lägg tillbaka.
Jag fick en sån.
Mm.
Nej. Nej, de, de där är inte nice.
Mm. ไอ้ทุกคนผมกำลังพูดเรื่องซีรีส์เพราะว่าซีรีส์ของผมมันจบ
อืม
เฟรนช์ฟรายคำใหญ่
เฟรนช์ฟรายคำใหญ่ อืม
Wow.
อืมพรุ่งนี้ไปพร้อมทุกคน
อืม
จากห้าโมงบ่ายห้าโมง
อืมห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นถึงไม่ได้เจ็ดทุ่ม
โอ้
ที่หนึ่ง
อ่ะ
ตีหนึ่งครับ
ตี ตีหนึ่งทุกคน
ที่หนึ่ง
ไม่ใช่เจ็ดทุ่มครับ
Oh my.
หลังจากหกทุ่มนับเป็นหนึ่งครับ
อือฮึ
อืม
ตีหนึ่งทุกคน
ครับถึงตีหนึ่งแล้วจะอยู่ถึงตีหนึ่งเลยเหรอเบอร์อีกแค่ว่าเลย
Jo, mamma jag betalar jag på allt på mina pengar.
Sista station hem.
เยอะ
Ja, jag kommer hem efter klockan ett.
Sister เอ่อ Sister Station R เยี่ยม
Jag kommer hem klockan ett.
Nu kommer.
อยู่ต่อหน้าใครคนนั้นก็กินหมด
ครับ
อร่อยไหมเขียบ
อร่อยมากครับ
อือหือหมด
จริงปะ
อร่อยมาก and that was very good.
อืมใส่ปูอัด
ปูอัด
ปูอัดก็อร่อยดี
ทำจากปลาทุกคน
<laughs> ปูอัดทำจากปลาใช่
Ska bort i solen.
Vi är typ lika bro. Vi är typ lika, men mörka.
เดี๋ยวแดดยังแดดยังไม่ แดดแค่สอง
Det är inte sommar!
เดี๋ยวแดดยังสองวันเองนะแมทธิวโอ้แดดวันที่สามวันนี้ใช่มีแดดวันที่สามเองนะแมท
Oh no. Oh no.
<laughs> เออหน้าดำโตดำเหรอ คักแน่จ้ะทุกคนอิ่มหมดทุกอย่างเลยอร่อยมากทุกคนปากกาเขียนทำไม
Ja, det här är min kompis.
อันนี้เป็น ดอกไม้กับ
Han säger han ger gratis tatuering.
Free tattoo.
Då han vill tegna en box. En kämpestygg. Och han vill tegna en blomst.
เอามาให้ทุกคนดูสิ เพื่อนบอกว่าเป็นทัตทูฟรีทัต
Snälla kan inte du ta en, alltså gå till tatueringen så ska de måla över den.
ทู คักแน่
Nej, jag får, jag får inte tatuera mig.
Jo, mamma, vi, vi får tatuering. Nej, just det, det var det jag inte fick.
Och sen sexton har fått tatuering.
Nej men, jag menar ålder. Jag är inte gammal nu.
Ah.
Måste vara arton.
Men då måste jag går utomlands och sen.
I, i Spanien får man göra det.
Aldrig.
Ja.
Det er ikke noe pen.
Åh, här här.
โอเคจ้ะทุกคนได้ฝากคลิปไว้สำนี้จ้ะทุกคนก็ <laughs> เริ่มทำการทำงานแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะมีสอบทุกวันเลยเดี๋ยวนี้สองหนุ่ม
Ja, det orkar jag inte.
เออ นั่นแหละทุกคน
Vänta, Som
ก็จะ
Du.
ก็จะปิดเทอมใหญ่แล้วเนาะอีกเดือนเดือนนิดๆก็เลยต้องเร่งสอบเร่งเรียนไงเออทุกคนจ้ะฝากคลิปไว้สำหรับจ้าพอกันไหมจ้ะสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Nej.
Bye bye.